สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีจัดอบรมหลักสูตรการขับรถบริการฉุกเฉินการแพทย์และรถพยาบาล เพื่อพัฒนาทักษะและการยกระดับคุณภาพบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินของจังหวัดลพบุรีให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้นค่ะ ที่โรงแรมโอทูลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายแพทย์ปิยเดช วลีพิทักษ์เดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดอบรมหลักสูตรการขับรถบริการฉุกเฉินการแพทย์และรถพยาบาล ประจำปี 2568 โดยมีนางสวามินีอิสระทะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นางสาวทิพเนตรรวยนิรัตน์หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อ พร้อมด้วยวิทยากรผู้เข้าอบรมเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้พนักงานขับรถบริการการแพทย์ฉุกเฉิน มีทักษะการขับขี่ปลอดภัย และมีมาตรฐานตามที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินรับรอง โดยมีการบรรยายเรื่องหลักในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างปลอดภัย ด้วยรถบริการแพทย์ฉุกเฉิน การเตรียมความพร้อมด้านสภาพร่างกายจิตใจ และการบริหารความเหนื่อยล้า การเตรียมความพร้อมรถบริการแพทย์ฉุกเฉินและรถพยาบาลพื้นฐานการควบคุมและขับขี่รถบริการแพทย์ฉุกเฉินและรถพยาบาลในสถานการณ์ปกติ การปฏิบัติการรถบริการแพทย์ฉุกเฉินและรถพยาบาลในสถานการณ์ฉุกเฉินรวมถึงกฎหมายและถอดบทเรียนอุบัติเหตุที่เกิดจากรถบริการการแพทย์ฉุกเฉินและรถพยาบาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าจากสถิติการเกิดอุบัติเหตุกับรถพยาบาลในจังหวัดลพบุรีภายในระยะเวลา 3 ปีพบว่ามีรถพยาบาลเกิดอุบัติเหตุจำนวน 3 ครั้งมีผู้บาดเจ็บจำนวน 4 รายและผู้เสียชีวิตจำนวน 1 รายซึ่งการจัดอบรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยแบ่งการอบรมเป็น 2 รุ่น รุ่นละ 2 วัน กลุ่มเป้าหมายรุ่นละจำนวน 50 คน ซึ่งมีหลักสูตรการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติโดยผู้ปฏิบัติที่เข้าการฝึกอบรมจะได้รับความรู้และทักษะที่จำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ขับรถพยาบาลและรถปฏิบัติการฉุกเฉินสามารถลดความเสียหายจากการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยชีวิตผู้ป่วยอันนำไปสู่การยกระดับคุณภาพบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินของจังหวัดลพบุรีให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้นต่อไป